สวัสดีครับซานะครับ ทุกท่านกำลังรับชม sanim nouw Channel นะครับ วันนี้ก็เป็นการกลับมาพบมาเจอกันหลังจากที่หายไปนานนะฮะเป็นเดือนนะครับ ห่างหายจากการรีวิวไปนะครับ วันนี้นะฮะ ก็มีสินค้าและ Product ดีๆ อีกหนึ่งตัวที่มารีวิวให้ดูกันนะฮะเป็นความอนุเคราะห์นะฮะพี่ก็ให้มาฟรีๆนะครับ เป็นการแบ่งปันมาให้ใช้กัน ผมพิจารณาดูแล้วว่าเป็น Product ที่ น่าใช้นะครับ ก็เลยนำมารีวิวให้ดูนะฮะก่อนจะรีวิวนะฮะชี้แจงอยู่สองเรื่องนะฮะเรื่องแรกคือ ช่องผมไม่ได้ซื้อไม่ได้ขายนะฮะเครื่องกระสุนและอาวุธปืนไม่ต้องติดต่อเข้ามานะครับ มารีวิวเพื่อแบ่งปันสาระความรู้ในบางประการแค่นั้นนะครับ ประเด็นที่สองนะฮะสินค้าที่ผมนำมารีวิวนะครับผมซื้อมารับมาถูกใจเลยมารีวิวให้ดูต่อๆกันไปนะฮะผมไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียในสินค้าแต่ละชนิดที่รับมานะครับ ถ้าอยากได้ติดต่อกันเอาเองนะฮะตามช่องทางที่ทิ้งไว้ให้นะครับ ก็ไม่พูดมากฮะเริ่มรีวิวกันเลยก็แล้วกันนะฮะสินค้าที่พี่ให้มาก็คือเจ้าตัวนี้ครับ บรรจุหีบห่อมาให้อย่างดีแถมฟรีอีกต่างหากนะฮะนี่เลยนะครับ เจ้าตัวนี้คืออะไรนะฮะเจ้าตัวนี้คืออ่าตัวดันลูกกระสุนปืนลูกซองนะครับ ใครที่เล่นอ่าอยู่ในสายปืนลูกซองก็รู้จักมันดีนะฮะใครที่แบบ ชอบแต่งนู่นนี่นั่นก็จะต้องมีอ c เซสซอรี่ตัวนี้เข้าไปด้วยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นอลูมิเนียมขึ้นรูปนะครับ น่าจะเป็น process ซี เอ็น ซี นะ แต่ผมดูแล้วคือความสวยงามใช้ได้นะครับ คุณภาพดี ตัวนี้เป็นอลูมิเนียมนะครับ แล้วก็ทำสีนะฮะ เห็นไหมครับ ถือว่าโอเคเลยนะครับ ส่วนเรื่องราคาอย่างที่บอกต้องไปคุยกันเองนะครับ มาดู dimension กัน ความยาวนะฮะอยู่ที่ประมาณ สามสิบห้า มิลนะฮะ ความกว้าง อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสอง มิล ครึ่งประมาณนี้นะ เกือบ ยี่สิบสาม มิลนะฮะ แล้วก็ port ด้านหลัง port ด้านหลังอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ มิลนะฮะ ยี่สิบ มิล โอเค ก็ dimension ก็ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ก็คือเป็นตัวดันกระสุน แต่ว่าจะต้องเป็นปืนที่ลูกซองที่เอาตัว เขาเรียกอะไร ตัวลิ้นล็อกด้านในออกแล้วนะ ที่เป็นตุ่มน้อยๆ ถ้าเป็นremingtonนะฮะ จะมีตุ่มน้อยๆออกแล้ว แล้วถึงจะเปลี่ยนใช้ตัวนี้ได้นะครับ ก็สวยงามนะครับ ก็ใครที่ถูกใจสินค้าตัวนี้นะครับ ก็ไปติดต่อกับพี่เขาเองนะ ทางทาง ทางช่องทางนี่เลยโหลิ้นพันกันจริงๆ ทางช่องทางนี้นะครับ ติดต่อเอาเองนะครับ ตกลงราคาคุยกันเอาเองนะครับ อ่ะ ก็เดี๋ยวลองไปดูวิธีการเปลี่ยนกันแล้วกันนะครับ ว่าเปลี่ยนยังไงนะครับ ไปเชิญไปดูเลยครับผม ครับผมวิธีการเปลี่ยนนะฮะ เราก็มาเริ่มกันเลยแล้วกันเนาะ ก่อนอื่นก็เคลียร์กระสุนก่อนนะฮะ ดูว่ามีกระสุนหรือเปล่านะครับ เรียบร้อยนะฮะ เคลียร์นะครับ โอเคนะครับ ใครที่ต่อหลอดไปแล้วนะฮะ ก็เอาออกนะฮะ ปลดแคมออกก่อนนะครับ แล้วก็ถอดหลอดออกนะครับ ของผมยังเป็นลูกเดิมอยู่นะฮะ เห็นไหม เป็นลูกเดิมอยู่ นะฮะของผม ยังไม่ได้เปลี่ยนผมใช้วิธีการ ใครที่เปลี่ยนสายสปริงใหญ่ปุ๊บแล้วมันเข้าไม่ได้นะฮะผมก็จะใช้วิธีการ เจียลิ้นสีส้มเนี่ยนะฮะสองฝั่งเนี่ยออกไปประมาณสักครึ่งหนึ่งนะฮะพอให้มันเข้าได้แล้วผมก็อัดมันเข้าไป นะเอาหัวเข้าไปอย่างนี้นะครับ มันก็ใช้ได้เหมือนกันเห็นไหมแต่มันก็ไม่ค่อยลื่นเท่าไหร่นะครับ อ่าแล้วเราก็เอาตัวใหม่นี่นะฮะใส่เข้าไปนะฮะ ตัวใหม่นี่ใส่เข้าไปเลยนะครับ ก็เหมือนเดิมขั้นตอนเดิม ใส่สปริงเข้าไปครับ แล้วก็ใส่แคมกลับไปอย่างเดิมนะครับ ทาน้ำมันไว้ซะเยอะเลย ลื่นมาก ประมาณนี้นะฮะ อันนี้มันก็จะมี ตัวนี้นะฮะ เห็นไหม มาโผล่ตรงนี้แล้วนะครับ เห็นไหม ก็ลองบรรจุเลยก็แล้วกัน นี่เป็นดัมมี่นะฮะ โอ้หมดเว้ย ไม่น่าเชื่อ หมดนะฮะ ติดไหม อ่ะลองดูกันแล้วกัน สี่ โอ้ไม่ติดด้วยครับ บอกแล้วมันลื่นเห็นไหม ของผมทั้งหมดแปดนัดนะฮะก็ไม่ติดนะฮะ ออกมาครบเลยอ่ะ เทสอีกทีหนึ่งนะครับ สามสี่ ห้า หก เจ็ด แปดอ่ะ อ่ะเคลียร์นะครับ ก็เป็นอันว่าเรียบร้อยนะฮะก็ลื่นไหลดีไม่มีติดนะฮะ <laughs> ก็ใครถูกใจนะฮะก็ไปจัดหาเอาอย่างที่บอกที่ผมให้ที่อยู่ไว้นะครับส่วนช่องผมใครถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์และ subscribe ให้ด้วยนะครับก่อนจากลาเหมือนเดิมสองอย่างนะฮะใช้อาวุธปืนปลอดภัยและถูกกฎหมายนะครับไม่มีใบอย่าครอบครองนะครับ ด้วยความปรารถนาดีนะครับ sanim nouw Channel สวัสดีครับผม